Sherlock Hoon จะพาทุกคนไปตามรอยหนึ่งในหุ้นที่ร้อนแรงที่สุดในตลาดหุ้นไทย DELTA หุ้นที่พุ่งแรงท่ามกลางยุค AI เราจะไปหาคำตอบพร้อมกันกับคำถามสำคัญก็คือ DELTA กำลังเติบโตตามกระแสจริง หรือเป็นเพียงการเก็งฝันที่ไปไกลเกินพื้นฐาน เทรดแมนแพลตฟอร์มวิเคราะห์หุ้นสำเร็จรูปให้คุณรู้ทุกจุดซื้อ ถือ และขาย ใช้งานเทรดแมนได้แล้วที่เว็บไซต์ www.trademan.in.th พบกับสืบสต็อก Sherlock หุ้น DELTA เป็นหุ้นอิเล็กทรอนิกส์สัญชาติไต้หวัน ทำธุรกิจผลิตและส่งออกผลิตภัณฑ์ Power Supply และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่น ๆ โดยเป็นผู้ผลิตชั้นนำของโลกด้าน Power Supply และ Cooling System ที่กลายเป็นหัวใจหลักของ Data Center ในยุค AI ทุกครั้งที่เราเปิด ChatGPT หรือ AI อัจฉริยะใด ๆ ก็ตาม ข้อมูลทั้งหมดต้องผ่าน Data Center ที่เต็มไปด้วยเซิร์ฟเวอร์นับหมื่นๆเครื่อง และทุกเครื่องต้องใช้ Power Supply ที่มีประสิทธิภาพสูง นั่นคือโลกของ DELTA ที่กำลังทำงานเบื้องหลัง AI ทุกตัว สำหรับรายได้ของ DELTA เติบโตแรงจากราว 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2020 สู่กว่า 4,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2024 นำโดยกลุ่ม Power Electronics และ Mobility โดยมีสหรัฐเป็นตลาดหลักราว 1 ใน 3 ของรายได้ทั้งหมด ขณะที่จีน เยอรมนี และอินเดียมีสัดส่วนเพิ่มขึ้น สะท้อนการขยายตัวทั้งในตลาดหลักและตลาดใหม่ ด้านผลการดำเนินงานจะเห็นว่ากำไรของ DELTA เติบโตอย่างก้าวกระโดดจากราว 3,000 ล้านบาทในปี 62 ขึ้นมาเกือบแตะ 19,000 ล้านบาทในปี 67 สะท้อนศักยภาพการเติบโตที่แข็งแกร่งต่อเนื่อง แม้จะมีความผันผวนระหว่างไตรมาส แต่ยังสามารถรักษาระดับกำไรที่สูงกว่าช่วงก่อนหน้าได้อย่างชัดเจน แม้ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาราคาหุ้น DELTA จะปรับฐานแรงหลังจากงบไตรมาสที่ 4 ของปีก่อนออกมาต่ำกว่าคาด ตลอดจนความเสี่ยงจากการถูกจำกัดน้ำหนักในดัชนีเซ็ต50 แรงขายจากกองทุนจึงเพิ่มขึ้น ขณะเดียวกันกระแส AI ที่เคยหนุนราคาหุ้นถูกตั้งคำถามเรื่องการแข่งขันและต้นทุนที่สูงขึ้น แต่ท้ายที่สุดราคาหุ้นก็ฟื้นตัวต่อเนื่องจนขึ้นมายืนเหนือระดับ 150 บาท สะท้อนแรงซื้อกลับและความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่ยังคงมองบวกต่อหุ้น DELTA ที่เป็นหุ้นไทยที่ได้รับประโยชน์โดยตรงต่อเมกะเทรนด์ของโลกอย่าง AI ราคาหุ้น DELTA ที่กลับมาพุ่งแรงท่ามกลางยุค AI แต่ก็มาพร้อมกับคำถามสำคัญก็คือ DELTA กำลังเติบโตตามกระแสจริง หรือเป็นเพียงการเก็งฝันที่ไปไกลเกินพื้นฐาน เมื่อรวบรวมประมาณการกำไรและแนวโน้มพื้นฐานจากบทวิเคราะห์ พบว่ากำไรของ DELTA ยังคงมีแนวโน้มเติบโตต่อเนื่อง ด้วยแรงหนุนของผลิตภัณฑ์ AI บริษัทจึงเตรียมขยายกำลังการผลิตที่อินเดียและเวลโกรเพื่อรองรับความต้องการด้าน AI ซึ่งจะหนุนให้อัตรากำไรขั้นต้นสูงกว่า 25% ส่วนแนวโน้มระยะยาวก็ยังดีต่อเนื่อง ด้วยการยืนอยู่บนเมกะเทรนด์ AI Data Center และ EV DELTA จึงมีฐานที่แข็งแกร่งสำหรับการเติบโต แม้เผชิญแรงกดดันจากภาษีและวัฏจักรธุรกิจ แต่การขยายกำลังการผลิตและการปรับตัวเชิงกลยุทธ์จะช่วยรักษาความได้เปรียบและต่อยอดการเติบโตในระยะยาวได้อย่างมั่นคง แม้ DELTA จะถูกคาดหวังว่าจะเติบโตโดดเด่นจากกระแส AI และ Data Center ที่หนุนรายได้และอัตรากำไรขั้นต้นสูงกว่า 25%แต่ก็มีความเสี่ยงที่ต้องจับตา ทั้งการประเมินมูลค่าที่สูงเกินไป สะท้อนจากราคาหุ้นที่เทรดบน PE สูงกว่า 100 เท่า ตลอดจนความผันผวนของค่าเงิน และความต้องการสินค้าที่อาจไม่ขยายตัวเร็วอย่างที่คาด ฉะนั้นนักลงทุนจึงควรพิจารณาทั้งโอกาสและความเสี่ยงควบคู่กันก่อนตัดสินใจลงทุน สำหรับความเห็นนักวิเคราะห์ใน IA Consensus ส่วนใหญ่ปรับคำแนะนำเป็นขาย เพราะถึงแม้จะเป็นหุ้นไทยที่อยู่ในเมกะเทรนด์ของโลกอย่าง AI แต่ด้วยราคาหุ้นที่พุ่งขึ้นมาแรงจนเกินมูลค่าพื้นฐานไปไกลแล้ว แม้แนวโน้มพื้นฐานยังสดใสจากธุรกิจที่เป็นเมกะเทรนด์อย่าง Data Center AI Cloud และ EV แต่ราคาหุ้นที่พุ่งแรงจนเกินพื้นฐานไปแล้ว ดังนั้นหากจะเข้าลงทุนอาจต้องรอจังหวะราคาย่อตัว น่าจะเป็นอีกกลยุทธ์ที่ดีกว่าการไล่ราคา